One, two, three, four, five, six, seven, eight.
เอานะครับสวัสดีคนด้วยนะฮะตอนนี้กับผมนะฮะอ่าตอนนี้อยู่ใน map ของ FireBall PVP นะครับผมตัวอยู่กับ Lucky คุง Markiller แล้วก็ลุง
ครับ
Wop นะครับ
ครับ
ครับ
อืมฮึ
โอ้พี่พี่บ๊อบเพิ่งไปไปแล้วเหรอ ไปกันหมดแล้วเหรอ
ฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
รอแล้ว
โอเคครับตอนนี้มันมีให้เลือกสายนะก็คือเป็น Rocketeer
อือฮึ
Machinist Pilot แล้วก็ อ่ะอะไรวะ Mech ป่ะ Mech
เมก
เมก
Mech
แม็ก
เลือกสาย Mech มันจะเป็นหุ่นยนต์นะ
เมก สายเมะ
ซึ่งมันซึ่งมันเดินช้ามาก
มันเดินช้าเลยมันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อน
โอ้
โอ้ย
ทำไมมันยิงช้าจังเนี่ย
โอ้
เหือ
ดีว่า
ทำไมมันดูดีเลย
สิบสองไทม์ยังโหด
โอ้โห
หุ่นยนต์พี่มันหุ่นยนต์ โอ้ หุ่นยนต์มันโหดจริง
โอ้โหแต่มันเดินแต่มันเดินช้ามากเลยอะ
เดินช้าหุ่นยนต์มันเดินช้าต้องใช้ไพลอตมันถึงเดินเร็ว
โอ้
ถอดเกาะออกให้หมดเลย
ถอดก็
ก็ยังเดินช้าอยู่อะ
ใช่มันยังเดินช้าอยู่
มันเป็นสัญชาตญาณเลย
มันคือหุ่นยนต์ไง
ได้
ดีครับ
โอ้แอกมาก
ดีครับ
แอกมาก
โอ้
โอ้
ไง
<laughs>
อันนี้ดีกว่า
โอ้
Machinist นี่มันใช้เอ้ยต้องไออันแรกนี่หว่ามันถึงจะใช้ดาบได้ มาดิมา เป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
skill ดาบอ่ะเพื่อน
โอ
มาตายแล้ว
้
ดีครับผมมีระเบิดนะมีระเบิดนะ
โ
วิ่งนะผมวิ่งนะผมมีปืน
แล้วแล้วปืนนี่มันหาเอ้ยแล้วถ้าของหมดนี่ทำไงเนี่ย
ก็ตายครับ
ต้องตายอย่างเดียว
ตายครับ
ตายอย่างเดียวไม่มีของให้ drop เก็บเลยเหรอ
แน่นอนพี่ map มัน
มันแย่มากเลยอะ
map มันแย่มาก
ออโต้มือครับพี่
แต่มัน โว้สวัสดีมาก
เออ
เป็นไงบ้างเพื่อน
เออ
สบายดีหรือเปล่าเอา
เอออ้าว <laughs> อ้าวโดนต่อย
What the What
The fuck
What is this
รักอยู่มาก
ดีเพื่อน
โดนโดน
โอ้โห
โดนต่อยตาย
ดีเพื่อน
หนีก่อน
หนึ่งต้องใส่ทุกอย่างให้มัน โอ้โหกี้กี้กี้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ fireball มันค้างไงแล้วแบบตบทีเป็นโดมิโนเลย เดี๋ยวไปว่า
วิดีโอ
โอ้โห
โอ้โห
มึงเกลียดไอเอฟเฟกต์ระเบิดน่ะแม่งบัง
บางมาก
มันเอฟเฟกต์เท่
นะ เฮ้ย
เฮ้ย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 สวัสดีมาก ดีเพื่อน
โอ้โห skill ดาบ
ร้อย
ครับ
ต้องเล่น Pilot ละ
ครับ
โอ้โห
Pilot เหมือน Titanfall แล้วมันแบบโดดแบบขึ้นไป My God
อืม
ที่เล่น Pilot กับตูใช่ไหมมาร์ค
<laughs>
ได้ได้
อย่างนั้นแหละเพื่อนเลย
อ้าว
เออ
เดี๋ยวครับสวัสดีพี่บ๊อบบายดีไหม
ปืน
อ้าว
เอ้า
เวลา fireball
ปืนจะหมดแล้วปืนจะหมดแล้ว
เวลา fireball มันโดนกันมันก็จะแบบ
ปืนหมดอ่ะ
ปืนหมดเอื้อ
โดนไนท์อ๋อ
fireball โดนกันยังไม่เกิดผล
เปลี่ยน
มีดไม่มีด้วย
ใช่
ต้องเลือกสายสายแรกพี่มันจะไม่มีด
อันนี้อะไรเนี่ยลองอันนี้ดูดิ
ขว้างระเบิดไปแล้วไฟนะโฮ
เห็นไหม
โอ้โห
คราวนี้พี่ลองกระโดด เหมือนเทิร์นฟอร์
โอ้แหลก
โหโคตรแหลกอ่ะ <laughs> โคตรแหลกอ่ะบอกเลย
มัน
โอ้ ฮัลโหล dude
โอ้
ผมมีวิธีนึงไปแบบสนหมดทำไง
ปืนหมด
ตบตบลูกบอลตบลูกบอลกลับพี่
ทำไงกระโดดตาย
มันตบได้
อ้าวตบได้ด้วยเหรอ
เอาอะไรนะ
ตบลูกบอลได้พี่ มันก็มันก็เหมือน fireball ที่ปล่อยจากแก๊สอะไรทำนองนั้น
เยสเหมือนสะท้อนกลับอ่ะ
อ๋อ
ได้ไหมมาร์ค
เกรียนเกรียนครับ
มา
เอื้อ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอออ้าวตาย
เฮ้ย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 
ตายอีกแล้ว
ไฟเนโฮเว้ย
ใครตายเยอะสุดมั้ยเนี่ย ตายเยอะสุดเท่เลยเชื่อป่ะมาร์ค
โอ้ โอ้
You mad you mad bro
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยตบมัน
เพื่อ
นั่นแหละ
เออ
You mad bro
อ้าว
มีหุ่นยนต์นี่ป่ะ
เกลียดไอเอฟเฟกต์เนี่ยแม่งบัง
เดี๋ยวครับ สบายดีไหมมาร์ค
โอ้โห
ตัว
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นว่ามันบังหมดเลยอ่ะ
บางมากครับ
เอ้ยมันมีอะไรทับ
กูนี่แหละ
ทับสิบหก เออทำไมไปไม่ได้วะ
ดีรอบสบายดีไหม
เออ
เฮ้ยโอ้โหเป็นโดมิโนมันเด้งกลับได้
อุ้ย
ไฟเดอะโฮเว้ย
โอ้โห
สวัสดีมากสบายดีไหม
อ้าว โอ้โห
ไม่เลยอ่ะโอ้
เยี่ยมมาก
เกลียดเอฟเฟกต์ระเบิดอ่ะแม่งบัง
บางสุด
มัน
โอ้ชิบหาย
มันมองไม่เห็นศัตรูเลยอ่ะ
มันต้องเล่น sniper ไหมพี่
ฮะ
ไมกี้
เออ
sniper อีกแล้วอ่ะ
ทำไมเตอร์
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 ไม่ตลกไม่ตลกเอาเอา
ตกไป
เออเอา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 
สรุป
อ้าว
เอา
เอาอะไรเอาสรุปใคร
อ้าว
อะ
ชนะ
The fuck
อะไรวะ
สรุปใคร win
เกม เกม reset
มันกรีนแล้วมันก็เลดอ่ะ
เออมันกินแล้วมันก็ red
ชนะสองคนนะ
เอออะไรงง
นี่ไง green ครับบริสอ๋อตอนนั้นไงแบบผมไปฆ่าม้าได้ไงก็คือ green ชนะก่อนแล้วผมก็ไปฆ่าม้าปุ๊บมันก็เลยชนะ
เอ้า
อ๋อ
กำ
เราจะมีแค่สายสายเดียวพอนะ
โอเค เราเล่นสองตาเหมือน ซี เอส โก เลย
อ้าว
เฮ้ย
แล้วทำไมรอบนี้มันเล่นได้แค่อันเดียวอ่ะ
อ๋อมันมีคนไปปิดไง
ไม่ไอ ไอ
อ๋อ
ไอ้นี่ไปปิด
มือบอลน่ะ
ใคร
เฮ้ยลองเล่นสายเดียวพี่เอาแค่สายเดียวพอ
ไป สายเดียว
เอาสายแรกเลยสายแบบ basic สุด basic สุดสุดฉุดไม่อยู่
สายอะไรวะล็อกเก็ต
rocket
ล็อกเก็ต อ้าว
เอาไปเอาไม่ไปอ่ะ
เข้าทีละคนครับเข้าทีละคนครับ
อ้าวไม่วาร์ป
โอเคมาได้ละ
อ๋อ
เบสิกสุดๆฉุดไม่อยู่จริงๆบอกเลยสายนี้
ข้าขอ ข้าขอหนีก่อนแล้ว
ใช่ไหมพี่ว่า
เฮ้ยยิงไม่ออกอ๋อต้องชาร์จเหรอวะเนี่ย
มันต้องชาร์จอันนี้มันเป็นธนูพี่
มันมันมันคือธนูแหละอันเนี้ย
เฮ้ยเอานึกว่าไอ้มาร์กมา
โอ้
เล่นแบบ sniper
เฮ้ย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 กูเห็นใครอยู่ข้างบน
<laughs> อุ้ยเหี้ยแม่งยิงมา เอ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บมันอยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบขึ้นแล้ว
โอ้ ไอ้มันขึ้นมา
สวัสดีเพื่อน
เออลักกี้
แล้ว
สบายดีไหมมาคิด
ลักกี้
ไม่สบายเลยเพื่อนเอ้ย
ลัก
จริงเหรอ
โอ้
แม่
เอ้ยเดี๋ยว
ตาย
ไงเป็นไง
พี่วันนี้พี่
เออ
เฮ้ย ข้างล่างมีคนไหม
โอ้โห
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครสปอนตรงนี้ มาร์คสบายดีป่ะมาร์ค
อ้าว
อะไรเนี่ยโอ้
อ้าวบัก
มาดิเปล่า
โหเหี้ย อยู่ข้างบนกันอะ
อุ้ย
อุ้ย
ตาม
เอ้ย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 
ยิงโดนบล็อกไงมันก็เลยแบบ
กูเกรียน
โอ้ย
โอ้โหอีลักกี้
ไอพี่วอฟสบายดีไหมพี่
กูยิงเหรอเพื่อน
เฮ้ย
ฮะ
สบายดีไหมพี่ผมดัก
สบายสบายมาก
โอเคพี่
ใครยิงอะไร
ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างบนกันเนี่ยมัน sniper ไอชิบ
โอ้
ชิบหาย
ใช่ไหมพี่
โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้แม่งล่วงยาวเลย
เฮ้ย
บ๊ายบาย
อีลัก
อุ้ยปาระเบิดแต่ตัวเอง
อุ้ย
<laughs> คืออะไร
อุ้ย
รู้สึกแบดมาก
โอ้ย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 
โอ้โห
สวัสดีมาก
สวัสดีจ้า
นายเป็นไงหรือเปล่า
สวัสดีจ้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
คือการระเบิดตัวเองเว้ย
เฮ้ย
ไปไหนกันแล้ว อุ้ย
เฮ้ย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 
ไม่โดน
โอ้
สวัสดีมากสบายดีเปล่า
อยู่ออกมาแล้วปิดประตู
ใคร อะไรวะเนี่ย
มามานี่เร็ว
หนึ่งกูจะตาลิบันกูจะตาลิบัน
กูไม่รู้จักมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
ตาลิบันตาลิบันเลยละ
ตาลิบัน เอ้าทำไมปลาไม่ได้
มาร์คมาร์ค
โอ้ god ปลาไม่ระเบิดคืออะไร
มาร์ครุนแรงมากเอ้ยใครวะเฮ้ย
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
เก็บหมดแล้ว
สุดยอดไปเลยพี่วอป
มารู้จักตาลิบันเปล่า
นี่ผมนี่บินได้
ตาลีมัน
ตาลิบันครับ
ตาลีบัต
หนึ่ง
ใครอยู่บ้า
วิ่งไปก่อน
นนั้นนะไม่รู้ว่าจริงๆว่า
ใครยิงขึ้นมาฮัลโหล
บายดีหรือเปล่ามาร์ค
เฮ้ยเฮียตกคู่เลยว่ะ โอ้โห
เอือ
หามึงโกงกูแล้วมึงโกงกูแล้ว ได้ได้ได้
บายดีหรือเปล่าเพื่อน
ใครเพื่อนมึง
สบายดีจ้า
เป็นไง สวัสดีเพื่อน
อะไรอย่ามัวหลังหลัง
เฮ้ยข้างหลัง
หลัง
เฮ้ย
โอ้
หลัง
เอาอ้าว The fuck
ตายคู่
ดับเบิลตุ๋ย
ตายคู่
โอ้โห
โอ้โหมาเกิดไหนเนี่ยไอ้แมปอย่างนี้ต้องเล่นหลายๆคนนะเนี่ยมันจะมันหน่อย
ใช่พี่ มันต้องเล่นประมาณแบบทีมละทีมละเจ็ดคนเลยน้องเนี่ย
มันจะ มันจะควรมัน
รอคนเน็ตดีๆเปิดเซิร์ฟ ใช่ไหมมาร์ค
อ๋อ
บ๊ายบาย
วัดอะ
ไหนไทม์ชอบเล่นอย่างนี้ไง
เป็นไร รู้จักภูมิซ่าเปล่า
อะไรไม่รู้จักเว้ยใครวะ
ภูมิซ่า
ใครวะไม่รู้จักเลย
ใช่อะ
โอ้
เออ
เป็นใคร
โหเห็นอีก
เป็นใครวะ
เดี๋ยวพี่บ๊อบ
มาไอ้ไอ้ยายา
ไปด้วยพี่
ดุย
อ้าว
คือบุดฟักมาก
เปลี่ยนตัวจิ้มฟีนะครับ
เนี่ยแม่ง
วัดเฮล
เอออ้าวเฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ ปาไปแล้วหลายๆลูก
มันมัน
เปิดตัวเองตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาร์ค โอ้ไม่ทำงี้วะเพื่อนเปล่ามาร์ค
อะไร
เพื่อนเปล่า
มึงอยู่ทีมไหนมึงอยู่ทีมไหนมึงอยู่ทีมตรงกันข้ามกับกู
จ้า
อุ้ย เพื่อนเปล่ามาร์ค
มึงไม่ต้องมาทวงเพื่อนตอนนี้ก็ได้นะ
โอ้โอ้
เออ เออ
แล้วเป็นวิธีเกรียน โอ้
เล่นกันแต่ไพลอตอะตายโคตรง่ายบอกเลย
เอ้ยอ้าวโอ้โหอีกแล้ว
แดด
ให้สิบสองไทม์
แหลกอีกแล้ว
มึงมึงวันนี้
หัวเซิร์ฟอ่ะหัวเซิร์ฟเน่า
โอ้เซิร์ฟแล้วเฮ้ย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 เอ้า
หัวซับแล้ว
อ่ะคุณไประเบิดใครตายมันเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้ อีอือ
โอ้โห
อ้าว
เลือดไม่มี
หนึ่งหนึ่งเฮ้ยข้างบน
ไปน่ะ
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไป
หัวเขียวหน้าตาเหมือนเกย์
อืม
โอ้แหลก หัวเซิร์ฟว่าหัวเซิร์ฟ
ใครตามมา
ทีมเดียวกันพี่ ไทม์อยู่ไหน
อ๋อ
อย่าตามไปข้าม เออ
วิวอัพ what the hell
บิวอัพ ระเบิดตาย
ทำไมบิวโอ้โหเดี๋ยว ยิงได้ไงเนี่ย
ยังบอกเลยนะ
อยู่ในบ้านนี่มันโดนได้ไง
อย่านะเว้ยตำรวจล้อมไปหมดแล้วเอา
อ้าวอ้าว
พี่
ร้อน ร้อนจริงโอ้ย
ใคร
อย่าขึ้นไปนะมาร์คตำรวจล้อมไปหมดแล้วนะเว้ย
ใคร กูไม่กลัว
เออเอาไป
ไอตีไม่ไป
โอตีเบสบอล
เบ็ดบอลโอ้ โอ้ โอ้โอ้
เออเออ
โอ้ไปแล้วโอ้ หลบกันฮะ
โอ้ย
ลาตุย
นี่มันคือเกมปืนเราจะ
ว่าไง
โอ้ย
พยายามไม่ใช้ดาบ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงบอกแล้วตำรวจล้อมหมดแล้ว
โอ้โห
เรดเวน
อ้าวเลดวิน
ไม
เดอะเลดวิน
อ้าว่ ตายเลย
ตายเลย
อิสราเอลครับ ก็ต้องเล่นเหมือนแบ็คเอาท์พี่หลายๆคนอ่ะ
อ๋อ
สิบคนแน่นอนนะพี่แต่ว่าแบ่งทีมละห้า
อืม โอเคยังไงต่อ
โอเคครับ จบไหม
จบ <laughs>
จบคลิป
จบ
พอ
นี้ครับผม
จบ
โอเค
ครับ
บ๊ายบาย
ไปครับ
ครับบายครับ
อ๋อโอเค
โอ้
โอเค